สวัสดีครับชาวลัคนาราศีกรกฎนะครับคลิปนี้เป็นคลิปดวงชะตาในเดือนมิถุนายน 2563 ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ติดตามนะครับรวมทั้ง กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญครับเครื่องดื่มสิงห์คำรามครับสปอนเซอร์ใหญ่ใจดีของเรานะครับสิงห์คำรามสนับสนุนนะครับคนสู้ชีวิตนะคำรามสู้คู่คนไทยสำหรับผู้ที่ต้องการรักษาสุขภาพนะครับกำลังกายกำลังใจที่ดีเครื่องดื่มสมุนไพร8ชนิดเลยนะครับสิงห์คำรามหาซื้อได้ตามร้านสะดวกซื้อซูเปอร์มาร์เก็ตซูเปอร์สโตร์ร้านค้าทั่วไปปั๊มน้ำมัน เดือนมิถุนาชาวลัคนาราศีกรกฎ ต้องบอกว่าเดือนนี้เป็นเดือนที่การทำนายค่อนข้างที่จะ หลากหลายเพราะมีดาวโคจรพักองศา ถึง4ดวงนะเป็นดาวสำคัญทั้งนั้นเลย นะครับ เป็นดาวสำคัญทั้งนั้นเลย ดวงแรกก็คือ ดาวพุธก่อน ดาวพุธเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศนะครับดาวพุธเนี่ย จะโคจรมาอยู่ภพวินาศเป็นเกษตรเมื่อวันที่25พฤษภานะครับ และจะเริ่มพักองศาเนี่ย7มิถุนาก็คือเริ่มขยับถอยหลังแล้วนะครับ แล้วก็จะข้ามราศี วันที่21มิถุนาก็คือจะกลับไปอยู่ที่พฤษภ อีกดวงหนึ่งคือดาวพระศุกร์ นะดาวพระศุกร์นี่เป็นดาวเจ้าเรือนลาภะนะดาวเจ้าเรือนลาภะเนี่ยโคจรมาอยู่ภพวินาศเนี่ยตั้งแต่พฤษภาเลย นะตั้งแต่พฤษภาเลย เต็มๆนะครับ1พฤษภาดาวศุกร์โคจรมาอยู่ที่มิถุนภพวินาศนะลาภะวินาศใช่ไหมไม่ดีนะครับลาภะวินาศทีนี้ ดาวศุกร์จะโคจร พักองศาย้อนกลับไปนะ เริ่มพักองศา23พฤษภา แล้วก็จะย้ายข้ามราศีกลับไปอยู่ที่ พฤษภเนี่ย8มิถุนาพูดง่ายๆตั้งแต่8มิถุนาเนี่ย ดาวเจ้าเรือนลาภะคือดาวพระศุกร์เนี่ย จะโคจรเป็นเกษตรลาภะเป็นเกษตร ก็ดีอะสิใช่ไหมจริงๆมันก็ดีตั้งแต่ปลายเดือนพฤษภาแล้วคือดาวพอเริ่มถอยหลังอะ ดาวถอยหลังเนี่ย ทำนายเขาเรียกว่า พื้นฐานเนี่ยต้องทายแบบกลับด้านคือ ดาวจะดีต้องทายเสียดาวจะเสียต้องทายกลับดีอย่างเช่นดาวศุกร์เจ้าเรือนลาภะตกภพวินาศเนี่ย อันนี้ไม่ดีใช่ไหมแต่พอเริ่มพักองศาปั๊บเดินถอยหลังปุ๊บอันนี้ถือว่าดีแล้ว ถือว่าดีแล้วยิ่งพอข้ามกลับไปเนี่ยอันนี้ดีเลยเข้าสู่ตำแหน่งนะครับงั้นดาวศุกร์โคจรพักองศากลับไปเนี่ยดีโชคลาภนะดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนโชคลาภดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนพันธุ ที่แปลว่าบ้านที่อยู่อาศัยรถรายานพาหนะ ดีครับสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎนะบางคนได้ บ้านได้ที่อยู่อาศัยใหม่ ได้รถใหม่ นะครับได้รถใหม่ก็เนี่ยดีนะถือว่าดีโชคลาภต่างๆถือว่าโอเคเลย ดาวพุธก็ดาวเจ้าเรือนวินาศไปอยู่ลาภะก็โอเค ก็ถือว่าโอเควินาศลาภะนี่ถือว่าดีนะ ดาวร้าย เขาเรียกว่าดาวเสียโคจรเข้าสู่ภพดีนะ มันเสียไม่มาก เพราะว่าภพดีคุมอยู่เป็นภพลาภะ นะครับเรียกว่าอะไรที่เคยเสียไปเนี่ยวินาศลาภะเนี่ยอะไรที่เคยเสียไปมันจะได้ อะไรที่เคยคิดว่าฟาวไปแล้ว นะ อะไรที่ คิดว่าฟาวไปแล้ว ลงทะเบียนอะไรต่างๆนานาไม่ทันเขาหรือว่าผิดพลาดอะไรเงี้ย อาจจะได้อย่างอื่นชดเชยมานะก็เป็นไปได้นะครับเนี่ยเขาเรียกว่าดวงกำลังมานะที่อยู่อาศัยนะดาวศุกร์นะดาวเจ้าเรือนที่อยู่อาศัย เป็นดาวลาภะดีมากนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎในเดือนนี้นะโอ้โหดีจริงๆดาวการเงินนะ แต่ดาวการเงินตกวินาศนะก็ต้องมีรายจ่ายนะครับมีรายจ่ายยังมีรายจ่ายอยู่แถมดาวเจ้าเรือนมรณะ นะครับดาวเจ้าเรือนมรณะเนี่ยก็มาอยู่ภพวินาศมรณะวินาศเนี่ยถือว่าดีแล้วนะแต่ว่าพอดาวการเงินคือดาวอาทิตย์เนี่ยเข้าสู่ภพวินาศ ก็มีเรื่องของการใช้จ่ายก็คือครึ่งหลัง วันที่16มิถุนาเป็นต้นไป นะครับเพราะว่าอาทิตย์คู่กับ ราหูเมื่อไหร่นี่เป็นเรื่องเพราะเป็นคู่คราดนะ คู่คราดดาวในแผนผัง ที่ดูเนี่ยคือของวันที่30มิถุนาคือวันสิ้นเดือนดาวจันทร์อยู่นี่ใช่ไหมทีนี้ถ้าเกิดว่าดาวจันทร์เนี่ยอีกสักประมาณ3วันถึง4วัน ประมาณ6วันเนี่ย ก็ ดาวจันทร์จะมาอยู่ตรงนี้ซึ่งมันจะเล็งกับดาวอาทิตย์จันทร์เพ็ญนะครับแต่เป็นจันทรุปราคา นะเพราะว่ามีราหูบังอยู่นะจันทร์อยู่ตรงนี้ก็เรียบร้อยเลยนะครับ ก็อันนี้ก็ต้องเขาเรียกว่า เป็นเรื่องของเดือนกรกฎานะครับทีนี้หลายคนยังสงสัยว่าดาวพักองศาเป็นยังไงพักองศาแปลว่าถอยหลังจริงๆดาวมันถอยหลังเหรอมันไม่ได้ถอยหลังครับ คือเรา เขาเรียกว่า จักรราศีเนี่ย มันคือสมมุติว่าการโคจรมันเป็นวงกลมถูกไหมครับ โคจรเป็นวงกลม ทีนี้ ในความเป็นจริงของลักษณะของการโคจรในดวงดาวจริงๆในระบบสุริยะจักรวาลเนี่ย มันเป็นวงรีมันมีช่วงยาวช่วงสั้นใช่ไหม การที่ดาวถอยหลังเนี่ยคือมันโคจรไปสู่ช่วงยาวอ่ะ มันเลยไงเขาเรียกว่ามันอ้อมอ่ะเข้าใจไหมมันอ้อมแทนที่จะตีวงแคบๆมันไปตีวงไกลพอตีวงไกลมันก็เหมือนกับ มาถึง ตามนัดไม่ทันมันก็เลยเหมือนมาเลท เหมือนถอยหลังใช่ไหมเหมือนถอยหลัง ก็เรียกว่าอันนี้ก็คือเป็นการเขาเรียกว่า สมมุติมาให้เป็นวงกลมแต่จริงๆแล้วมันก็โคจรนะคือกระดานเนี่ยการดูดวงหรือว่าดวงอะไรเงี้ยเดี๋ยวคนจะงงว่าสมมุติคืออะไร คือเราจับดวงดาวบนท้องฟ้าที่เป็นธรรมชาติเนี่ยมาเป็นจักรราศีมาเป็นตัวเลขมาเป็นลัคนาเนี่ย นะ จริงๆทุกคนก็รู้อยู่ว่าพระอาทิตย์เป็นศูนย์กลางใช่ไหมแล้วก็โลกหมุนรอบทีเนี้ยเรากลับด้านไงเราเขาเรียกว่ามุมกลับเราไม่ได้ว่าผิดธรรมชาติแต่เราเขาเรียกว่าเราคำนวณมุมกลับเพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตมนุษย์อ่ะมันต้องเกิดบนโลก เราก็เลยกลับด้านเอาโลกมาอยู่เป็นศูนย์กลาง แล้วก็ให้ดาวเนี่ยเป็นโคจรแทน นะครับ ก็คือไปตั้งศูนย์กลางใหม่ที่โลกแต่จริงๆโลก ไม่ได้อยู่ศูนย์กลางของจักรวาลฉะนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นช่วงเข้าใจไหมเป็นช่วงวงรีวงเลี้ยวเนี่ยซึ่งทำให้ดาว โคจรต่างๆเนี่ย พระเคราะห์วงนอกพระเคราะห์วงในเข้าใจไหมครับพระเคราะห์วงนอกพระเคราะห์วงใน ต่างกัน นะต่างกัน พระเคราะห์วงในก็เนี่ยพุธศุกร์อังคารนะครับพระจันทร์เนี่ยนะที่อยู่ใกล้โลก นะวงนอกก็เป็นพระเสาร์พระพฤหัส พระพฤหัสก็พัก ทีเนี้ย ดาวพฤหัสพักเป็นยังไงก็ พักเข้าสู่เรือนอริ นี่พักเข้าสู่เรือนอริอริคืออะไร จะต้องแก้ปัญหาครับกลับมาจัดการปัญหาอีกแล้วนะ เจ้านายจะต้องใช้ให้ไปแก้ปัญหา ใครที่เป็นนักเรียนนักศึกษาครูบาอาจารย์ก็จะไหว้วานให้เป็นธุระให้ในการทำอย่างอื่น ทำวิจัยนะใครเป็นนักศึกษาเนี่ยนะก็ต้องทำวิจัยใครเป็นผู้ช่วยอะไรต่างๆนานาก็เตรียมรับภาระบทหนักนะเพราะดาวพฤหัสเนี่ยจะเข้าสู่เรือนอริเป็นเกษตรนะ จะโคจร ข้ามราศีเนี่ย กรกฎานะ17กรกฎา กลางกรกฎาไปแล้วแต่ ดาวพฤหัสจะเริ่มโคจรถอยหลังตั้งแต่พฤษภาแล้ว12พฤษภาก็ถอยหลังแล้ว ตอนนี้เข้าสู่มิถุนาเนี่ยก็เรียกว่ากำลังโคจรถอยหลังเต็มๆงั้น แนวทางของท่านก็คือปัญหามันก็เริ่มมาแต่ปัญหาในที่นี้มันในเรื่องของการทำงานนะครับพอดาวพฤหัสโคจรข้ามมาวันที่12กรกฎาคมเนี่ยท่านก็ได้ลงมือแก้ปัญหา อย่าไปกลัวนะลัคนาราศีกรกฎเพราะว่า มันยิ่งแก้ปัญหามันยิ่งเก่งยิ่งมีผลงานยิ่งประสบผลสำเร็จดาวพฤหัสมันเป็นเกษตรมันดีครับอยู่ในราศีธนู นะเพียงแต่มันเป็นภพอริอริแปลว่าอุปสรรคปัญหามีคู่แข่งมีศัตรู แต่พอเป็นเกษตรแล้วมันสำเร็จ แล้วมันดี นะครับ โอเคนะโอเค จุดที่จะไม่ดีอีกจุดหนึ่งก็คือพระเสาร์ก็โคจรถอยหลังเหมือนกัน เมื่อพระเสาร์โคจรถอยหลังเนี่ยอันนี้จะเหนื่อยใจในเรื่องของ คนรักนะครอบครัว มีปัญหา ก็ขอให้อดทนนะบางคู่ที่เขาเรียกว่ายังไม่ได้ผูกพันหรืออะไรก็มีเกณฑ์คบๆเลิกๆทะเลาะกันเบื่อๆอยากๆ แต่ถ้าเกิดใครที่ มีครอบครัวแล้วแต่งงานแล้วมีลูกมีครอบครัวต้องภาระผูกพันก็ต้องคิดให้หนักนะครับ มันเป็นดวงชะตาที่ท่านจะต้องเจอ ต้องเหนื่อยเรื่องนี้นะครับต้องเหนื่อยเรื่องนี้ปีนี้ไม่ต้องกลัวครับ เหนื่อยเรื่องคู่ครองคนรัก หรือแม้แต่เรื่องเกี่ยวกับปัญหาเกี่ยวกับหุ้นส่วนคู่ธุรกิจก็เป็นด้วย นะครับ ก็ต้องเตรียมพร้อมอ่ะก็ต้องแก้ปัญหานะ ปัญหามี แต่แก้ได้ เพราะดาวพฤหัสเป็นเกษตรเสาร์เนี่ยตัวปัญหาคือปัตตนิ จะเข้าเป็นอริเหมือนกัน แต่ดาวพฤหัสใหญ่กว่าเพราะดาวพฤหัสจะเป็นเกษตรที่ธนู แก้ปัญหาสำเร็จ เป็นกำลังใจให้เอาใจช่วยนะไม่ได้พูดแบบ ไม่มีหวังนะพูดเพราะว่าดูแล้วเนี่ยมันแก้ได้ปัญหามันจะแก้ได้แต่มันก็อย่างที่บอกดาวเสาร์มันเป็นดาวโทษทุกข์ยังไงก็ต้องทุกข์นั้นดูแลความรู้สึกให้ดี นะครับดูแลความรู้สึกให้ดี จะได้ไม่เป็นปัญหานะรู้ไว้ล่วงหน้าจะได้เข้าใจนะครับจะได้เข้าใจ ลัคนาราศีกรกฎเป็นราศีอัมพุอัมพุคือภูมิโมชีโวโสโลและโสลา พันธุ และปุตตา และสุภาว่าสำคัญเนี่ยดาวอังคารโคจรเข้า ภพที่9ได้อุดมเกณฑ์นะอัมพุคือภุมโมเลยนะภุมโมก็คืออังคาร นะครับ ก็ดาวอังคารเข้าสู่ภพที่9ก็เป็นอุดมเกณฑ์ของชาวราศีอัมพุนะอัมพุคือราศีสัตว์น้ำนะครับ กรกฎมังกรมีน นะครับราศีสัตว์น้ำเนี่ยดาวอังคาร ดาวพฤหัสดาวเสาร์ราหูโคจรเข้าภพที่4ภพที่5ภพที่9จะได้อุดมเกณฑ์ นะ ก็ เดี๋ยวเป็นไปตามนั้นเนี่ยดาวอังคารเข้าแล้วนะครับโอเคนะถือว่าใช้ได้ นะครับ สรุป การเงินนะต้องระมัดระวังสุขภาพไม่ต้องกลัวนะดาวเจ้าเรือนมรณะเข้าสู่วินาศแล้วไม่เป็นไร แต่ในช่วงเดือนกรกฎาคมต้องระวังสุขภาพหน่อยเดือนนี้ไม่ต้องกลัวนะครับเดือนนี้ถือว่าใช้ได้ เรื่องการเงินนะที่ห่วงก็คือเรื่องการเงินก็มีรายจ่ายมีสูญเสียไปแต่ก็ พยายามเขาเรียกว่า ดูแลเซฟให้ดีแต่ว่าเรื่องของโชคลาภเนี่ยยังมีอยู่โอกาสดีๆในเรื่องของที่อยู่อาศัยการเดินทาง โชคต่างๆนานาโอเคเลยนะเนี่ยได้คู่ธาตุน้ำนะแต่มาอยู่ในราศีธาตุดินน้ำกับดินนี่ก็ถูกกันอยู่ ยังไม่ใช่ ธาตุที่เป็นศัตรูนะครับ เขาเรียกว่าเป็นกุศลธาตุด้วยกันนะดาวพุธเป็นดาวธาตุน้ำดาวศุกร์เป็นดาวธาตุน้ำราศีพฤษภเป็นราศีธาตุดิน อยู่ฝ่ายกุศลธาตุนะครับ ลัคนาราศีกรกฎ เป็นราศีธาตุน้ำ นะก็ดีเลยนะจังหวะดีนะครับ ถือว่าใช้ได้โชคลาภดีครับสุขภาพไปได้อุบัติเหตุไม่มีดาวอังคารเป็นอุดมเกณฑ์จะมีอุบัติเหตุได้ไง ความรักคู่ครอง เบื่อเบื่ออยากๆนะ ทะเลาะกันบ่อยก็ต้องใจเย็นๆ นะครับใครที่ไม่ได้ทะเลาะกันก็ขอแสดงความยินดีด้วย นะครับแสดงว่าเขาเรียกว่า ปรับดวงชะตา ได้คือต้องทำใจ ลัคนากรกฎเนี่ยเป็นราศีที่บอบช้ำเรื่องความรักมาแต่พื้นดวงเดิม ยิ่งมาจังหวะนี้ยิ่งชัดเจนเพราะดาวเสาร์ มาเล็งรัก แล้วก็กำลังจะโคจรกลับเข้าสู่อรินะครับ ก็ขัดใจอ่ะไม่ได้ดั่งใจแต่ก็อย่างที่บอกถ้าดวงพื้นเดิมดีนะ เช่นดวงเกิดเนี้ยดาวเสาร์ได้ตำแหน่งดีเป็นก็เรียกว่าเป็น มหาอุดอยู่ในราศีตุลหรืออยู่ในราศีเมษนี่ก็ใช้ได้ นะหรือว่าอยู่ในราศีพฤษภเป็นมหาจักรภพลาภะนี่ก็ใช้ได้ มันต้องอยู่ที่ดวงเกิดด้วยถ้าเสาดีเนี่ย มันก็อาจจะเบาหน่อย นะแต่ถ้าเกิดว่าเสาเสียอยู่แล้วในดวงชะตา อันนี้ก็ต้องเรียกว่า ต้องมีเกณฑ์นะครับมีเกณฑ์เกี่ยวกับความทุกข์ในเรื่องของคู่ครองคนรัก นะครับในช่วงนี้เนาะปี63ยาวๆอ่ะยาวๆเลย เนี่ยก็พยายามเขาเรียกว่า ใครที่ไม่ต้องไป สนใจก็ทำได้ก็คือเรื่องนี้มันเป็นจุดอ่อนเราเราก็อย่าไปใส่ใจ ก็ทำงาน หาเงินดูแลตัวเองดูแล คนที่เรารักคนที่เราห่วงใย คนที่เราใส่ใจมีเยอะ นะครับไม่ได้มีแค่คู่ครองคนรักอย่างเดียวหรือว่า เพื่อนหุ้นส่วนคู่ธุรกิจก็มีเกณฑ์มีปัญหาก็ต้อง ดูให้ดีนะครับอันนี้เตือนไว้นะครับอาจจะไม่ดีหน่อยแต่ก็เตือนไว้ให้ระวังไม่ประมาทนะครับ ส่วนที่เหลือก็ดีภาพรวมอื่นๆถือว่าดวงชะตาไปได้เดี๋ยวว่ากันต่อในเดือนกรกฎานะครับราศีกรกฎนะคลิปนี้ลาไปก่อนครับนะอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ติดตามนะครับรวมทั้งใส่กระดิ่งให้ด้วยแล้วก็ฝากเครื่องดื่มสิงห์คำรามครับสปอนเซอร์ใจดีของเรานะครับเครื่องดื่มสิงห์คำรามจากสมุนไพร8ชนิดหาซื้อได้ตามร้านสะดวกซื้อ ร้าน ซูเปอร์มาร์เก็ตซูเปอร์สโตร์ร้านค้าทั่วไปตู้แช่ปั๊มน้ำมันเครื่องดื่มสิงห์คำรามสำหรับคนรักสุขภาพครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ